มาตามมา น่ารักจังอ่ะ ลูกใครวะ <laughs> อ่ะเดินไปเลย เดินไปนู่น เดินไปหาหอยแมลงภู่นะ <laughs> หอยอะไรอ่ะ หอยนางรม เธอก็เดินไปสิ เดินย่างแรลุน เออ เดินไปนู่น เดี๋ยวไปดูหอยกัน เอ๊ะ ทำไมมันหอนอย่างนั้นอะหมา เอ๊ะ อันนี้มันจะมีไหมเนาะ เนี่ย อันเนี้ย อยากสิลองหา มันน่าสิมีเด้ เอาอุปกรณ์มางัดไหม เนี่ย อันนี้ก็น่าสิมี มาหอนเด้อสุมเจ้า นี่มันมีแท้เพชร หอยนางรมรุ่น ค่อยสอดได้หอยนางรมด้วยสุมเจ้า สดๆเลยเด้นี่ อืม กินเลยปะเนี่ย ก็ลองสอดลิ้นมันได้แท้ๆเบิ่งอีกหน่อยนี่ ลองไปซอกบนอื่นเบิ่ง น้ำลงอะแท้ว่าเมื่อวานนี้ไปถ่ายรูปนั่งอยู่นี่ น้ำพัดแท้พัดว่า บัดมามื้อนี้สะพัด แห้งหมด ป้าหอยนางรมอันอยู่ติดอยู่หินนี่บักหลายๆเห็นแล้วน้ำลายสอเลยเด้ สิได้กลับแล้วถ่ายเต็มที่จ้ะ ไปทางใด ตรงสะพานนั่นเหรอ?